สวัสดีครับ ไทยลีกนะครับ มาเตะกันในวันนี้ด้วย เป็นนัดตกค้างนะครับ เป็นนัดนัดตกค้างอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเจอใครบ้างนะเป็นคู่ใหญ่ๆอยู่นะครับ เป็นคู่ใหญ่ๆอยู่ณขณะนี้เนี่ย จะอีก สองสาม วันก็จะปีใหม่ละอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าใครเจอใครบ้าง ชลบุรีนะครับต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดโอ้โห คู่นี้บิ๊กแมตช์เลยนะเนี่ย บิ๊กแมตช์อีกแล้วชลบุรีเนี่ยโค้ชเฮงเข้ามาดูแลใกล้ชิดจะทำอันดับดีขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับหนึ่งทุ่มตรงวันนี้ไปก็ประจวบต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์เนี่ยกำลังมานะฮะกำลังกำลังคำคำทางเจอ หลังจากทำแต้มหล่นหายไปเยอะแยะไปหมดเลย นี่หกหกโมงเย็นนะครับ คู่ประจวบและบุรีรัมย์มาดู บี จี นะครับ บี จี หนึ่งทุ่มตรงต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายนะครับ บี จี เปลี่ยนโค้ชใหม่ โค้ชที่มาจากชลบุรีนะครับ มาคำรบรอบสองนะครับ comeback รอบสองก็ฝีมือดีครับ โค้ชโค้ชญี่ปุ่นท่านนี้ก็มาดูว่า บี จี จะทำผลงานได้ดีไหมอ่าข้ามไปวันที่ที่หกนะครับวันที่หกที่หกมกราคม ปีหน้าหนึ่งทุ่มตรง ตรงกับวันเสาร์แบงคอกยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคู่นี้บิ๊กแมตช์อีกทีเดี๋ยวจะจะลงคลิปอีกอีกรอบหนึ่งครับแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยโหไม่รู้จะบิ๊กแมตช์ยังไงละดังนั้นวันนี้จะมีอยู่สี่ สามคู่จะมีอยู่สามคู่ขออภัยมีอยู่สามคู่ มีแต่คู่บิ๊กแมตช์ทั้งนั้นเลย ส่วนตารางล่าสุดนะครับของของนัดที่สิบห้าแล้วแหละนัดนัดที่สิบห้านะก็เดี๋ยวจะใครที่ยังไม่ครบสิบห้าก็จะมาครบในวันนี้แหละฮะแบงคอกยูไนเต็ดก็แข่งสิบสามนัดชนะสิบเสมอสามยังไม่แพ้นะครับสามสิบสามแต้ม การท่าเรือ เอฟ ซี ขวัญใจของแอดรองจากเมืองทอง <laughs> เมืองทองเนี่ยอยู่กลางตารางเลย การท่าเรือ เอฟ ซี จะอยู่ที่สอง แข่งสิบห้าชนะเก้าเสมอสองแพ้สี่มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน บี จี บี ยู นะครับวันนี้ด้วยลงฟัดวันนี้ด้วย แข่งสิบสี่ชนะแปดเสมอสี่แพ้สองได้ยี่สิบแปดคะแนน ผลงานในไทยลีกของโค้ชโค้ชธงธงชัยก็ก็ถือว่าไม่เลวนะฮะแต่ว่า แต่ว่าความคาดหวังน่าจะเยอะกว่านั้น ท่านเลยชิงลาออกแล้วก็ บี จี ชิงปลดก่อนแหม วันนี้จะเป็น เป็นโค้ชจากญี่ปุ่นนะครับเข้ามาคุม บอลเปลี่ยนโค้ชมีดีอะไรแน่นอนรอรับชมนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ที่สี่อยู่ลำดับที่สี่นะครับ แข่งสิบสามชนะหกเสมอหกแพ้หนึ่งมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนนะครับ ถือว่าผลงานกำลังมานะครับสามนัดหลังเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่ง นะครับทำแต้มหล่นหายไปเยอะครับ ฤดูกาลนี้ เชียงรายอยู่ลำดับที่ห้านะครับกวางซงอยู่ที่ห้า แข่งสิบสี่ชนะห้าเสมอห้าแพ้สี่มียี่สิบ ผมถือว่าเชียงรายนี่จอมเซอร์ไพรส์ครับแหมใครเชียร์เชียงรายไม่ผิดหวังครับ ก็ มาดูเมืองทองนะครับเมืองทองสุโขทัยอยู่ลำดับที่เก้าที่สิบ หากชนะ ในปีหน้าได้เนี่ยก็ แต้มก็คงจะก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าแก้แต้มทั้งหมดเนี่ยไม่หนีไม่ทิ้งกันเลยครับไม่ไม่ทิ้งกันเลย มาดูลำดับสามลำดับสุดท้ายตราด ชลบุรีและประจวบนะครับ ก็คือชลบุรีเนี่ย ห้านัดเนี่ย ก็ แอดถือว่าไม่เลวนะครับชนะสองแพ้สามเนี่ยถือว่าไม่เลว แต่จะทำผลงานได้ดีมากเท่าไหร่มาติดตามชมนะครับ มาติดตามชมกันว่า ชลบุรีเนี่ยจะก้าวกระโดดขึ้นไปได้ไหมนี่ก็ครึ่งฤดูกาลแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็รักใครชอบใครก็ชี้ให้สุดใจเช่นเดิมนะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับล่วงหน้าเลยสวัสดีครับ